ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Epic 7 ทุกๆคนนะครับ ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะฮะสำหรับการเปิดสร้อยฟรีประจำ รอบนี้นะฮะ3ป่ะ4 4 <laughs> แล้วจำผิด <laughs> นะครับ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เราก็เหมือนเดิมมาดูกันว่า 100 สร้อยที่มาจากสร้อยฟรี 50 สร้อยเนี่ย จะได้อะไรบ้างในวันที่ 4 นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
歓迎したまえ。
โอเคนะฮะ ครั้งที่ 1 นะครับ ครั้งที่ 1 ประจำวันที่ 4 ได้แก่ กลิบ ครั้งที่ 1 ประจำวันที่ 4 กลิบ <laughs> ไม่มีอะไรเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น <laughs> โอเค ไป ครั้งที่ 2 ฮะ ก็ยังกลิบ <laughs> นี่นะ แล้วพอลงคลิปไปคนนู้นคนนี้บอกเปิดได้ตัวนั้น เปิดได้ตัวนี้ขิงเก่ง แต่ดูเนี่ย เปิดมาไม่เห็นได้อะไรเขาบ้างเลย เศร้าจัดๆโอเค ครั้งที่ 3 ฮะ ซึ่ง ตอนนี้ลาสก็ยังวิ่งอยู่ คือทุกคนเป็นไหมอ่ะ ตอนนี้ใครลาสวิ่งบ้างไหมอ่ะ ผมวิ่งแบบอัดคลิปนี่อัดลำบากมากเลย เดี๋ยววิ่ง เดี๋ยววิ่งนี่คือ งงมาก งงใจมากว่า เป็นไรจ๊ะ ช่วงนี้ อยากออกมาออกกำลังกาย ออกกำลังกายเงี้ย ไม่ได้ออกกำลังกายนานอะไรเงี้ยว่าลาส วิ่งเก่งเหลือเกิน คลิปยาวเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่า คอนเทนต์นาน <laughs> รออีลาสมันวิ่งนั่นแหละ โอเค ครั้งที่ 4 นะฮะ เงียบยาวๆจ้า เงียบยาวๆจ้า ไปต่อครั้งที่ 5 นะครับ เงียบยาวๆจ้า อะไรจะเงียบขนาดนั้นล่ะคุณล่ะ แค่รออีกแล้ว เกมจับคู่ <laughs> อ่ะ ครั้งที่ 6 นะครับ 6 ครั้งกับความว่างเปล่า แสงมืดก็มา โอ้โห ไพลิส ไม่เจอกันนานเหรอ เมื่อวานเพิ่งเจอกัน โอเค ครั้งที่ 7 แล้วฮะ เงียบเป็นเป่าสากเลยจ้า ไหนมันจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยเว้ย มันจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยเว้ย99ไม่พอใจ999เลยก็แล้วกัน ครั้งที่8นะฮะ ไม่ได้ช่วย <laughs> ต่อไปครั้งที่9แล้วนะครับ จ้ะ ขอบคุณนะ <laughs> และครั้งสุดท้ายนะฮะของสร้อยฟรีนะครับครั้งที่10ประจำวันที่4นะครับผม กลิบทั้ง10ครั้งเรียบร้อย อ่ะต่อไปเราจะมากินสร้อยจริงกันแล้วนะฮะอันนี้ครั้งที่11เนาะกินสร้อยจริงครั้งที่1ประจำวันที่4นะฮะก็ครั้งที่11แล้วนั่นแหละนะครับ ถ้าแน่จริงแล้วก็กลิบทั้งหมดเลยสิ กลิบให้หมดเลยสิ กลิบให้หมดไปเลยทั้ง20ครั้งกลิบให้หมดไปเลย 12ครับ ต่อไปครั้งที่13นะฮะ เอ้ออกแสงมืด <laughs> เซเลสเต้อีกแล้วมาบ่อย14แล้วฮะ อะไรมันจะขนาดนั้น นี่แก๊งธนูมาเยอะนะ15ครับผม ครั้งที่16ครับ17แล้วใช่ไหมใช่17แล้วนี่นับเลขขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> นับเลขขึ้นไปเรื่อยๆกับความว่างเปล่า ต่อไป18นะครับ ครั้งที่19ฮะ และครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายเราจะ เหมือนเดิมจากลากันไปด้วยสร้อยแสงมืดนะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากที่มาดูกันวันที่4แล้วนะฮะ ส่วนวันที่5เนี่ยยังเปิดแสงมืดได้แต่วันที่6เนี่ยผมน่าจะเปิดไม่ได้แล้วเพราะว่าสร้อยหมดเนาะสร้อยหมดหินหมดนะฮะยังไงก็ เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงว่าจะหาทันหรือเปล่าถ้าหาไม่ทันก็เป็นตู้ธรรมดาไปครั้งสุดท้ายนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนมากอีกรอบนึงที่มาดูกันในวันนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็กดรบกวนนิดนึงนะจ๊ะนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ